ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีวัคซีนกำลังส่งมาจากต่างประเทศ เราจะต้องเอามาเป็นของเราให้ได้ เอ้ยเดี๋ยวโทรหาพวกไอ้เปียกก่อน ฮัลโหลเปียก
ว่าครับ
เอ่อเดี๋ยวที่สี่แยกถนนที่ห้าสิบห้า จะมีการขนส่งวัคซีนวันนี้เวลาบ่ายโมง ฉันอยากให้นายไปดักปล้นมาซะหน่อย
โอ้โอเคได้ครับ
ส่วนเรื่องค่าจ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอเคครับผม งานนายสบายสบายมาก
เอา ฝากจัดการด้วยนะ ถ้าครั้งนี้ทำสำเร็จพวกเราก็รวยกันแล้ว แค่นี้แหละ
พวกไอ้เปียกมันจะไว้ใจได้เหรือ
โอ้ยมันก็ทำงานให้เราตลอดนั่นแหละก็ทำสำเร็จทุกครั้งนะ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มันสูบยาบ้าจนหลอนแล้วนะ
ไปมันก็แค่ข่าวลือนะ เดี๋ยวเราฟังข่าวจากพวกมันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
ๆส่งผมตรงนี้แหละ
โอเค ไปดีๆนะ
โอเคครับผมไปแล้วนะลูกพี่
โอ้เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ได้รถแล้วเว้ยไปละ อ้าจอดตรงนี้ดีกว่าโทรหาลูกพี่
เฮ้ยใครโทรมาวะเนี่ย
ลูกพี่ครับ
อ้าวว่าไงเปียก
แผนขโมยวัคซีนสำเร็จแล้วนะ จะทำไงต่ออ่ะ
อ้าวเดี๋ยวมาเจอกันที่หน้าสำนักงานเลยเดี๋ยวฉันลงไปหา
โอเคครับผม
เฮ้ย ไอ้บิมมานี่ดิ ตอนนี้ ไอ้เปียกมันทำงานสำเร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวลงไปรับยาข้างล่างนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยยังไงบิมมันมาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
เยี่ยมเลย อ้าว ไอ้เปียกว่าไง เฮ้ย สุดยอดเลยว่า อ้าวเรียบร้อยดีไหมไอ้เปียก
เรียบร้อยดีครับของอยู่หลังรถไปเช็คได้เลย
อ่ะโอเคเฮ้ยไอ้บิมเช็คของ เข้าไปดูดิ
เช็คเช็คของ
เออโอ้เฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ยไอ้เวรเอ้ยไอ้เปียก
มันไม่ใช่
เออมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วเนี่ยนี่มันวัคซีนวัคซีนพิษสุนัขบ้าไอ้เวรเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เปียกเองลงมานี่ดิ มันไม่ใช่วัคซีนรักษาโควิดนะเนี่ยมันเฮ้ยเอามันมานี่เอามันมานี่ นี่มันวัคซีนพิษสุนัขบ้าแกไปขโมยมาทำไมให้ตายเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอามันเลยบิม กระทืบมันซะ
เอ้ยอย่าทำผมนะอย่าทำผม
ไม่ อ้าว ต้องโดนนี่นี่ ติดดาวแล้วกระทืบเลยนี่นี่นี่ แตก แค่นี้แหละ